โดยปกติเด็กทั่วไปจะเรียนหนังสือในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่สำหรับน้องนุ่นวัย 18 ปีคนนี้กลับไม่เป็นเช่นนั้น เพราะนอกจากครอบครัวเธอจะมีฐานะยากจนแล้ว เธอยังต้องคอยดูแลพ่อที่เป็นผู้พิการมานานกว่า 10 ปี ชีวิตในแต่ละวันของเธอจึงหมดไปกับการทำงานรับจ้างรายวัน ทั้งงานก่อสร้างและทำการเกษตร ซึ่งรายได้ไม่แน่นอนมากนัก ขณะที่พ่อมีเงินผู้พิการเดือนละ 800 บาทเท่านั้น จึงมีวันอังคารเพียงวันเดียวที่เธอจะขี่รถจักรยานยนต์ที่เพื่อนบ้านให้ยืม ระยะทางประมาณ 6 กิโลเมตรไปเรียนหนังสือ ที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลวังนกแอ่น อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก หรือกศน.เดิม เท่ากับวันนั้นเธอจะขาดรายได้ไปทันที
ออกเยี่ยมบ้านเด็กอะค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็เห็นว่าน้องมีความลำบาก แล้วก็มีความที่จะเสี่ยงที่น้องจะเรียนไม่จบ พอดีเราทำอยู่กับ มูลนิธิกสศค่ะ เราก็เลยเขียนเรื่องของน้องส่งไปให้พี่คณะกรรมการเนี่ยค่ะ แล้วก็เขาก็พิจารณาตัวน้องพฤติกรรมน้องก็คือตั้งใจเรียน มีความรับผิดชอบช่วยเหลืองานโรงเรียนเนี้ยค่ะ น้องก็คือมีเป้าหมายคือจะจบให้จบม.6 เพราะว่างานที่หาได้นะตอนนี้คือวุฒิม.6 จะได้เงินเดือนเยอะ รายวันจะได้สูงกว่าที่น้องรับจ้างทั่วไป
ที่ผ่านมามีกลุ่มเด็กยากจนและด้อยโอกาสนับล้านคนที่มีความเสี่ยงหรือหลุดออกจากระบบการศึกษา การแก้ไขปัญหาเพียงภาครัฐอย่างเดียวนั้นอาจไม่ทั่วถึง เพราะเปรียบเสมือนการตัดเสื้อตัวเดียวแต่ใช้กันทั้งประเทศ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ.จึงเข้ามาช่วยเหลือเด็กผ่านภาคประชาสังคมที่เป็นแกนนำในระดับจังหวัด ซึ่งเป็นหนึ่งใน4รูปแบบของการดำเนินงาน ผ่านมูลนิธิพลเอกดร.สิริทิวพันธ์และสมาคมสุขปัญญา ร่วมกับภาคีภาครัฐตั้งแต่ระดับหมู่บ้าน ตำบล โดยเฉพาะระดับอำเภอจะมี Case Manager หรือ CM ที่มาจากอสม.กำนันผู้ใหญ่บ้านที่เรียกกันว่าผู้จัดการรายกรณี ร่วมกันต่อจิ๊กซอว์กับกศน.ในแต่ละพื้นที่ อย่างเคสของน้องนุ่น แม้กศน.จะเรียนฟรี แต่ค่าใช้จ่ายในครอบครัวก็มากเช่นกัน กสศ.จึงให้ทุนช่วยเหลือเร่งด่วน ระหว่างรอการช่วยเหลือจากภาครัฐ เดือนละ 2,500 บาทต่อเนื่อง 6 เดือน
เราก็ได้รับการประสานเป็นโครงการ Smart Refer นะคะ ก็คือ ค้นหาเด็กที่มีภาวะวิกฤตทางการศึกษา เสี่ยงจะหลุดหรือหลุดออกมาแล้วไม่เกิน 1 ปี หลุดออกมาแล้วไม่เกิน 1 ปีให้กลับเข้าในระบบการศึกษา ทุนต่างๆเนี่ยมาไม่ค่อยถึงเด็กกลุ่มกศน.ส่วนใหญ่เนี่ยทุนจะให้แต่เด็กในระบบการศึกษาที่เป็นภาคบังคับ หรืออยู่ในโรงเรียน แต่ถ้าเด็กเนี่ยได้จบม.3 ได้ถือวุฒิใบนี้ไปสมัครงานโรงงานก็ได้ ไปสมัครเรียนต่อฝึกอาชีพก็ได้ เด็กก็จะมีโอกาสที่จะมีอาชีพที่ดี มีค่าแรงวันละพัน 2,000 3,000 มีเด็กที่สามารถเรียนจบม.6 จบช่วงชั้น แล้วก็ไปเข้าปริญญาตรีได้ประมาณ 50 คน พอเข้าปริญญาตรีเนี่ยเราก็ช่วยในช่วงสมัครเข้าแล้วก็เทอมหนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยน้องก็สามารถไปกู้กยศกู้เรียนต่อได้เองน้องดูแลตัวเองได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่เราช่วยให้เขาพ้นน้ำให้เขาหายใจได้เองแล้วก็ไปต่อได้
ก็คือเช้ามาก็จะทำกับข้าวหุงข้าวแล้วก็เก็บกวาดล้างจานอะไรไว้แล้วก็เอามาวางไว้ใกล้ แล้วก็พอถึงเวลาเรียนก็ไปเรียนตามปกติ ส่วนเที่ยงถ้ามีเวลาก็เข้ามาดูพ่อก่อนไปเรียน ก็ มันเป็นหน้าที่ที่ต้องดูแลค่ะเพราะว่าพ่อก็พิการแล้วก็อยู่กับแค่สองพ่อสองคนค่ะ ก็จะมีเรื่องกับข้าวแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟ มันก็พอหมุนเวียนได้ครบ แต่ก็ บางทีก็อาจจะขาดบ้างนิดหน่อยแต่ก็พอผ่านไปได้ค่ะ
แม้เงินทุนจากกสศ.จะเป็นเพียงการสงเคราะห์ชั่วคราวแบบมีเงื่อนไข แต่ช่วยให้น้องนุ่นไม่ต้องกังวลใจในเรื่องเรียนต่อไป และหากมีครอบครัวที่เดือดร้อน จะช่วยประสานข้อมูลไปยังช่องทางอื่น ที่สามารถเชื่อมโยงกับภาคธุรกิจ เพื่อให้ครอบครัวของเด็กแข็งแรงและสามารถดูแลเด็กได้ จากการดำเนินงานเพียง 5 ปี สามารถนำเด็กกลับเข้าระบบการศึกษา และให้ความช่วยเหลือตามความต้องการของเด็กได้แล้วกว่า 2,500 คน ทีมข่าว NBT พิษณุโลก รายงาน